ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยครับ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Skill TV นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนใช้สกิลใน ฟุตบอล PES Mobile นะครับ ในมือถือนะครับก็ ผมจะมาสอนทุกท่านนะครับก็ไปรับชมกันได้เลยครับ สกิลแรกครับเป็นสกิล Double Touch นะครับเป็นสกิลที่หลายๆคนนิยมใช้นะครับเป็นสกิล การ โยกหลอกคู่ต่อสู้ครับ ขั้นตอนแรกนะให้เรากดมาที่ ปุ่ม Dash นะครับกดมาปุ่ม Dash นะครับแล้วก็ขั้นตอนที่2ให้เรากดมาอยู่ที่ ปุ่ม Control ทิศทางนะครับให้เราเลื่อนไปทางทิศทางให้เราปัดไปตามลูกศรที่ผมบอกนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นการดึงบอลนะครับดึงบอลทางซ้ายขวานะครับก็ เป็นการคล้ายๆแบบตวัดนะครับนี่ครับจะเป็นการ หลอกคู่ต่อสู้นะครับท่านี้ก็เป็นถือว่าเป็นท่ายอดนิยมเลยนะครับสำหรับใครหลายๆคน และสำหรับการเปลี่ยนทิศทางก็เหมือนเดิมครับกดปุ่ม Dash แล้วก็ ไปเลื่อนไปทางทิศทางที่เราต้องการนะครับ นี่ครับผม สกิลนี้เป็นสกิลที่นิยมใช้เลยนะครับ จริงๆแล้วเนย์มาร์ไม่มีสกิลนี้นะแต่เป็นสกิลฟิตแฟบนะครับ สกิลที่2ครับ Marseille Turn ครับหรือว่าเรียกง่ายๆคือซีดาน turn นั่นเองนะครับเป็นสกิลที่ เหยียบบอลแล้วก็เป็นการไขว้นะครับผม ขั้นที่1เหมือนเดิมให้เรากดมาที่ปุ่ม Dash นะครับ สกิลนี้ก็จะคล้ายๆกันกับ เหมือน Double Touch เลยนะครับนี่ครับสามารถเลื่อนไปได้ทั้งหมด3ทิศทางนะครับ เราเลื่อนมาแล้วก็เลื่อนไปทิศทางไหนก็เนอะกดปุ่ม Dash นะครับแล้วก็ให้กด ปุ่มทิศทางปัด ให้ปัดนะครับปัดมา ก็จะได้ประมาณนี้ครับ เนี่ยสมมุติจะไปทางขวาเนี่ยก็ปัดไปทางขวาลงล่างนะครับ จะไปทางซ้ายก็ปัดไปซ้ายนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่ครับ สกิลนี้ก็จะเป็นสกิลซีดาน turn ครับสำหรับ สกิลนี้ Marseille Turn ครับ หรือที่เรียกง่ายๆก็คือสกิล ซีดาน turn นั่นเองนะครับผม สำหรับตัวที่ใช้ได้ก็ต้องมีสกิล Marseille Turn ด้วยนะครับถึงจะใช้ สกิลนี้ได้นะครับ Cast VI and Turn นะครับ ก็คือเป็นสกิล การหลอกคู่ต่อสู้การใช้ ดึงบอลแล้วก็หลอกมาทางซ้ายหรือทางขวานะครับ กดไปปุ่ม Dash ครับครั้งที่1นะครับ ก็ให้เลื่อนมาทาง ซ้ายหรือขวานะ ถ้าสมมุติเรา หันไปทาง ตัวเรานะหันไปทางซ้ายของหน้าจอนะครับ ให้เรานะครับเลื่อนกดปุ่ม Dash นะครับ แล้วก็ เลื่อนปุ่มบังคับกด มาทางขวานะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยถ้าตัวละครเราครับหันไปทางซ้ายของหน้าจอครับ ก็ให้เรา กดแล้วก็ดึงมาทางขวานะครับ สกิลต่อไปครับ Scout Move นะครับ เป็นสกิลที่หลอกหยุดบอลนะครับ แล้วก็ไปต่อครับ เพื่อให้คู่ต่อสู้ จับจังหวะเราไม่ได้นะครับ สกิลนี้ก็เป็นสกิลที่ดีมากนะครับ ขั้นที่1ครับกดปุ่ม Dash นะครับ ก็จะเป็นปุ่ม พื้นฐานเลย แล้วก็อันที่2ให้เรากดไป ปุ่มเลื่อนนะครับ ก็คือคล้ายๆกันกับสกิล Double Touch ครับ แต่สกิลนี้จะเป็นการเลื่อนตรงๆนะครับ มันจะมีเลื่อน 45 องศาก็เลื่อนตรงๆนะครับ ส่วนสกิลนี้ก็ทำง่ายแล้วก็ติดนิดเดียวครับ ติดแบบติดง่ายมากอะท่านผู้ชม นี่ครับ แล้วก็สามารถยิงได้ Cut Over Turn ครับ เป็นสกิลที่สำหรับ ทุกคนอาจรู้แล้วก็เคยรู้มาก่อนก็คือสกิลของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ เป็นสกิลการตบเข้ามาด้านในแล้วก็ยิงนะครับ กดปุ่ม Dash เช่นเคยครับ แต่อันนี้ก็ จะคล้ายๆกันกับ Double Touch นะครับ แต่เราจะเลื่อนไปทางมุม 45 องศา นะครับ ซ้ายขวาได้หมดครับ อันนี้ไปทาง ขวาทางซ้ายได้หมดครับ นี่ครับสกิลนี้ก็ง่ายๆครับ เป็นการตบเข้าในแล้วก็ยิงนะครับ นี่ครับ โรนัลโดครับจะมีสกิลนี้นะครับ ก็มาคัสแรชฟอร์ดอะไรประมาณนี้ครับ เอ็มบัปเป้ก็มีนะครับสำหรับสกิลนี้ Flip Flap นะครับ เป็นสกิลที่หลายคนเคยเห็นนะครับ เป็นสกิลที่โรนัลดินโญ่กับเนย์มาร์ใช้บ่อยนะ เป็นการหลอกด้วยทางข้างเท้าด้านนอกนะครับ แล้วก็ตบมาข้างเท้าด้านใน ครั้งแรกครับให้เรากดมาที่ปุ่ม Dash นะครับ แล้วก็กดมาที่ปุ่มทางทิศทาง ก็เลื่อนประมาณ 45 องศานะครับ เลื่อนปัด มันก็จะติดเป็นสกิล Flip Flap นะครับ ถ้าเลื่อนไม่ดีอาจเป็นสกิลสับหลอกไปได้นะครับ เราต้องเลื่อน ให้เป็นมุม 45 องศานะครับ เพื่อจะติดนะครับ นี่ครับ เป็นสกิล Flip Flap นะครับ สกิลนี้จะเป็นการหลอก คู่ต่อสู้ได้ นะครับโรนัลโดใช้ส่วนใหญ่นะครับผม สกิลต่อไปครับ Sombrero นะครับ เป็นสกิลการกระดกบอล นะครับ ขึ้นมานะครับ เป็นสกิลที่โรนัลดินโญ่ก็ใช้เช่นเคยนะครับ เป็นสกิลการกระดกบอล นี่ครับ เมื่อบอลลอยอยู่นะให้เราเลื่อนไปตรงข้างด้านหลังครับ สมมุติเราหันหน้ามาทางด้านหน้าแล้วก็ให้เราเลื่อนปุ่มบังคับไปทางด้านหลังครับ เขาก็จะกระดกบอลมาขึ้นมานะครับผม นี่ก็จะเป็นสกิล Sombrero นะครับ เป็นสกิลที่ ทุกคนก็รู้จักสำหรับโรนัลดินโญ่นะครับ แล้วก็เนย์มาร์นะครับ เป็นสกิลเดาะข้ามหัวนะครับผม สกิลต่อไปครับ Step on the ball control นะครับเป็นสเต็ปคือการคลึงบอลนะครับเป็นสเต็ปการครองบอลที่ใช้ด้วยข้างเท้าด้านในนะครับ แต่ผมขอเสริมมานิดหนึ่งครับก็คือการตบบอลและเปลี่ยน speed หนีนะครับ นี่จะเป็นปุ่มแรกครับ ให้เราเลื่อนปุ่มมา ปุ่ม control ครับ ตบมา2รอบนะครับ ก็ให้เรามาอยู่ที่กดปุ่ม dash ปุ่มที่ 2 และปุ่มที่3ให้เรากดเลื่อน 2 ครั้งด้วยความเร็วนะครับ เพื่อจะเปลี่ยน speed ความเร็วของนักเตะนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วรีบตบแล้วเราสามารถยิงครับ คู่ต่อสู้จะเดาทิศทางเราได้ยากนะครับผม เนี่ยเป็นสกิลของเบิร์กแคมป์นะครับ นักเตะหลายคนก็ทำได้ครับ ในการเปลี่ยน speed ฟุตบอลนะครับ เพื่อกระชากหนีคู่ต่อสู้นะครับ สกิลนี้ก็ ลองไปฝึกกันดูครับ ไม่ยากครับ แล้วก็ไม่ง่าย สกิลนี้ต้องใช้เวลาครับสำหรับมือใหม่นะครับ นี่ครับ ปึ๊บแล้วก็โยกเข้าในครับแล้วก็ยิงนะครับ สเต็ปต่อไป fake shot นะครับ เป็นสกิลที่ ยอดนิยมอีก สกิลหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับสกิลนี้ fake shot ในการหลอกยิงนะครับ การทำให้คู่ต่อสู้เสียจังหวะนะครับ ปุ่มที่1ครับ กดที่ปุ่ม shoot นะครับ ปุ่มที่2ครับนี่ครับ จะเลื่อนไปทาง 4 ทิศทางได้เลยนะครับ4ทิศทางได้เลย นี่ครับ ให้เรากด shoot แล้วก็เลื่อนไปทางใดทางหนึ่งก็ได้ที่เราจะหลอกนะครับ กดแล้วก็ปัดนะครับ กดแล้วก็ปัดที่ปุ่ม control การเลี้ยงบอลนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับเนี่ยครับเป็นสกิลที่ ทำง่ายมากๆ และหลายคนก็อยากจะทำเป็นนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ก็เนี่ยง่ายๆนะครับ เป็นการหลอกยิงนะครับ การทำลายจังหวะของคู่ต่อสู้ครับเนี่ยอย่างเช่นประตูครับนี่ครับโดนทำลายจังหวะแล้วครับ โอเคครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ช่วยกันกดไลค์เพื่อไป 1,000 Subscriber ด้วยกันครับ สวัสดีครับ